สวัสดีครับมาพบกับอาจารย์วรยูแก้วทองนะครับในวิชาการเลี้ยงไก่เบตงอัตลักษณ์ของจังหวัดยะลานะครับในโมดูลที่3นะครับเรื่องโรงเรือนและอุปกรณ์การเลี้ยงไก่เบตงนะครับครับสำหรับโรงเรือนการเลี้ยงไก่เบตงครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญประการหนึ่งนะครับในการเลี้ยงไก่เบตงนะครับเพราะเป็นสถานที่แรกที่ไก่เบตง ได้อาศัยอยู่และถึงกระทั่งในการจำหน่ายหรือการปลดออกของไก่เบตงนะครับสำหรับการออกแบบโรงเรือนไก่เบตงนะครับต้องออกแบบให้ถูกต้องตามลักษณะของการเลี้ยงไก่เบตงนะครับเพราะการทำโรงเรือนหรือเล้าไก่เบตงเนี่ยครับประเด็นที่สำคัญนะครับต้องให้อยู่ห่างจาก บ้านพักของตนเองและเพื่อนบ้านนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการส่งกลิ่นรบกวนบ้านของตัวเองหรือของเพื่อนบ้านนะครับครับสำหรับอีกประเด็นหนึ่งครับที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่า ในประเทศไทยเนี่ยครับอากาศของประเทศไทยค่อนข้างที่จะร้อนนะครับดังนั้น ลักษณะของการที่จะ สร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับก็ต้องเลือกทำเล ให้เหมาะสมนะครับเช่น 1 คือควรเลือกพื้นที่การระบายน้ำได้ดี 2 ควรมีน้ำจืดเพียงพอที่ให้ไก่สามารถที่จะบริโภคได้ 3 ควรมีไฟฟ้านะครับเพราะว่าไฟฟ้าก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการเลี้ยงไก่เบตง 4 การคมนาคมหรือการขนส่งของเรานะครับ 5 สถานที่นั้นสามารถขยายออกไปได้นะครับทำไมสถานที่นั้นต้องขยายออกไปได้นะครับเพราะต่อไปข้างหน้าในการเลี้ยงไก่เบตงนะครับเพราะเป็นไก่พื้นเมืองไก่เบตงสามารถที่จะ ผลิตหรือสามารถผสมเทียมได้นะครับดังนั้นสถานที่เราก็ต้องเผื่อไว้ในอนาคตนะครับเพื่อที่จะขยายออกไปได้ครับรูปแบบของการเลี้ยงไก่เบตงนะครับทั้งหมดก็จะมี3รูปแบบนะครับ1คือการเลี้ยงแบบปล่อยลานนะครับอันนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับเกษตรกรที่มีต้นทุนน้อยนะครับเพราะว่าเป็นรูปแบบที่นิยมเลี้ยงในครัวเรือนนะครับ2รูปแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับก็จะเป็นการเลี้ยง ในรูปแบบของการปล่อยคอกหรือว่ามีรอบรั้วขอบชิดนะครับไก่สามารถที่จะหากินได้3รูปแบบการเลี้ยงขังคอกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงไก่เบตงในเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่งคือในการผสมเทียมไก่เบตงนั่นเองครับ ลักษณะโรงเรือนไก่เบตงนะครับสำหรับ โรงเรือนของไก่เบตงนั้นนะครับเป็นการสร้างโรงเรือนหรือว่ารูปแบบ ไม่ตายตัวหรือว่าไม่แน่นอนนะครับทำไมที่เราสร้างโรงเรือนแบบไม่ตายตัวหรือไม่แน่นอนนะครับในการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่เบตงเนี่ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหรือว่าต้นทุนของเกษตรกรแต่ละครอบครัวนะครับดังนั้นในการสร้างโรงเรือนตามหลักวิชาการแล้วนะครับก็ มีอยู่ 5 ลักษณะด้วยกันนะครับ 1 คือแบบเพิงหมาแหนนะครับ 2 แบบเพิงหมาแหนกลาย 3 แบบหน้าจั่ว 4 แบบหน้าจั่ว2ชั้น และ 5 แบบหน้าจั่วชั้นกลายนะครับสำหรับเกษตรกรหรือว่าท่านผู้ชมที่จะสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่เบตงนะครับ เราต้องคำนึงถึงในต้นทุนของการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ ในทั้ง 5 รูปแบบที่ได้กล่าวไปนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงไก่เบตงนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงไก่เบตง หรือว่าเราสร้างโรงเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ ก็คือนะครับในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 อย่างนะครับ 1 คือภาชนะใส่อาหารนะครับทำไมต้องมีภาชนะใส่อาหาร เพราะว่าในการเลี้ยงไก่เบตงส่วนใหญ่แล้ว เราจะให้อาหารโดยแบบหว่าน หรือว่าแบบโปรยลงไปในพื้นดินนะครับ ก็จะทำให้ไก่เบตงที่กินอาหารที่เราหว่านหรือว่าโปรยลงไปในพื้นดินเนี่ยครับอาจจะทำให้ติดเชื้อโรคได้นะครับ ดังนั้นนะครับผู้เลี้ยงนะครับก็ควรแยกหรือว่าควรให้ภาชนะที่เหมาะสมนะครับสำหรับภาชนะที่ใส่อาหารนะครับ เราสามารถหาซื้อได้ในตามท้องตลาดนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถังสำหรับใส่อาหารให้ไก่เบตงนั่นเองนะครับ 2 ในภาชนะใส่น้ำนะครับ ก็ควรจัดหาภาชนะที่ให้เหมาะสม กับในการเลี้ยงไก่นะครับสำหรับเกษตรกร หรือว่าครัวเรือนที่มีต้นทุนต่ำนะครับเราก็สามารถประดิษฐ์ประดอยในการทำภาชนะให้น้ำได้นะครับ โดยไม่ว่าการจะตัดถังขวดนะครับ หรือว่าวัสดุเหลือใช้เราก็สามารถที่จะ ทำเป็นภาชนะใส่น้ำได้นะครับ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการใส่น้ำนะครับ เราก็ควรเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรคว่าสิ่งสกปรกลงไปในน้ำนะครับ 3 รังไข่นะครับ รังไข่นี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการเลี้ยงไก่เบตงนะครับ เพราะว่าแม่ไก่นะครับ ก็ต้อง มาฟักที่รังไข่นะครับ ถ้าเราไม่ทำรังไข่ขึ้นมานะครับ เราก็ไม่รู้ว่าแม่ไก่จะไปฟักที่ไหนนะครับ อันที่ 4 คอนนอนนะครับ คอนนอนนะครับ ตามธรรมชาติแล้วไก่เบตงจะไม่นอนบนพื้นดินนะครับ เขาจะไปนอนบนใต้ต้นไม้ หรือไปนอนบนคอนไม้นั่นเองนะครับ ดังนั้นในการสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับ เราควรสร้างคอนนอน ให้กับไก่เบตงด้วยครับ